ข่าวดีดีกับพี่คำรนตอนขยะไม่น่าขยงแต่ขยะจะช่วยสร้างอาชีพและสร้างโลกของเราสมุทรสาครน,นะ <c oughs> จะบอกให้เรากับเขาต้องไปด้วยกัน <c oughs> วันนี้เราทําให้ขยะไปเกิดใหม่ได้เป็นอีกมุมมองเมื่อบริษัท New Solution Thailand จํากัดก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรับซื้อขยะที่คัดแยกแล้วจากซาเล้งชาวบ้านและจากคู่ค้ารายอื่นๆทั่วไทยโดนมองไหมครับเก็บขยะขายโดนมองนิดนึงครับเสียใจไหมไม่เสียใจครับดีกว่าเราทํางานเยอะเขานําขยะเหล่านี้ทั้งพลาสติกขวดพลาสติกขวดแก้วมาแยก แล้วส่งต่อให้กับโรงงานที่ต้องการของเหล่านี้ไปทำประโยชน์หรือแยกย่อยหลอมรวมใหม่นำกลับมาใช้ใหม่ธุรกิจนี้ไปตานแค่ไหนอยู่กับเราได้ไปตลอดชีวิตตราบใดที่มีคนกินคนใช้มีขยะรีไซเคิลเนี่ยออกมาขณะที่พวกเศษโลหะ ทองเหลืองทองแดงเหล็กก็จะส่งออกไปต่างประเทศธุรกิจเนี้ยแยกกันไหมมีอยู่แล้วแต่ละที่ซื้อขายไม่เท่ากันขึ้นอยู่ผู้ขายอยากจะขายที่ไหนเราตั้งราคา20บาทอีกคนนึงตั้ง15บาทลูกค้าอาจจะขายที่15บาทเพราะบ,บ้านเขาอยู่ใกล้กับร้านนั้นดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่กลยุทธ์การตลาดต้องช่ำชองใน1ปี 1> กี่ตันโอ้หลายพันตันเลยฮะเดือนหนึ่งก็เกินสองสามพันตันแล้วครับต่อปีก็เป็นหลายหมื่นตันนะฮะรวมสินค้าทุกอย่างนะครับช่วยเขาช่วยเราและช่วยโลก สรุปให้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าขยะสิ่งที่คนมองผ่านแต่เขามองผิดชีวิตเขาจึงดีขึ้นด้วยเงินหมุนเวียนปีละนับพันพัน,พนล้านบาทขอรับถ้าทำอย่างนี้แล้วขยะจะไม่ท่วมรอโอกอโอ <laughs> ดีใจได้ไปเมืองสมุทรดีใจที่สุดโอ้สมุทรสมุทรสาครบ้านสาวนาเกลืออาหารเลือเพื่องมอน ขิดแล้วส่งออกไปปอนทั่วโลกว่าวอนสาครสมุดราข่าวดีๆกับพี่คำรณจะยากดีมีจนทุกคนต้องมีความคิดเพราะคนเราชนะกันได้ด้วยความคิดชัดแล้วขยะพันล้านที่สมุรสาครน,นะ <c oughs> จะบอกให้แลล้วววสสส่่งอออกกไปปนานาาาคมุรรทัโ